สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับ มื้อนี้ พบพ้อบ่าวกึมคนผู้หายแต่มาคนงามคือเก่านะครับ มื้อนี้บ่าวกึม เฮ็ดสะดุ้งพี่น้อง ตกใจนะมื้อนี้ครับ ว่าน้ำกำลังมาก็เลยเอา เตรียม เอามาเบิ่งกันครับ เอาขั้นตอนแรกนะครับเขาก็เอา บ่าวกึมใส่ไม้ไผ่สังไผ่นะครับ เอาลำหนึ่งแก่ๆ มาผ่าเฮ็ดสี่ ชิ้นนะครับ นี่ก็ กำลังสิเริ่มเหลานะครับ ตัวนี้บ่าวกึมเฮ็ด สะดุ้งโอ้บ่าวกึมซื้อมา9 ศอกมันสิยกขึ้นบ่ นึกว่ามันสิบ่ใหญ่บ่กว้างนะครับ9 ศอกก็สิอดเอาคันมันบ่ไหวก็สิ ลดลงมาจาก6 ศอก ซื้อใหม่ตัว อ่ะ คอยติดตามกันนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องนะครับในเกียรติติดตามรับชมบ่าวกึมนะครับ เบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ
ผ่าแล้วเราก็มาเหลานะครับ เหลานี่ โอ้เป็นขั้นตอนที่ ต้องใช้ความใจเย็นนะครับ ค่อยๆเฮ็ดเพราะว่า เดี๋ยวไม้มันสิเสี้ยวมันสิน้อยโพดใหญ่โพดเหลาก็ต้อง ค่อย พิถีพิถันเติบอยู่เด้ขั้นตอนนี้ ใจร้อนบ่ได้เดี๋ยว เสี้ยวพังมาก็เสียไม้ถิ่มสิหาไม้ใหม่เด้อบัด ไม้แก่ๆก็หายากนะครับช่วง ค่อยเหลาโอ้ใช้เวลานะครับขั้นตอน มีดก็ ต้อง คมพอประมาณนะครับ คมแรงหลายก็เสี้ยว <laughs> ครับเราใจเย็นๆค่อยเหลาไปแล้วก็ คือขนาดมันต้องได้เท่ากันนะครับทั้ง4ด้าน4ขานี่ ต้องเท่ากันเพราะว่าเวลาเราไปใส่ลงกางลงมันสิ รูปทรงมันสิคือกันแล้วมันสิงามแล้วมันสิ ลงดินเท่ากันมันก็สิหมานเดะผู้เฒ่าเพิ่นว่า มันสิบ่มีเป็น ช่องเป็นหยังเปิด ถ้าบ่เท่ากันมันก็สิมีรูนะครับ เหลา ลูบเบิ่งคลำเบิ่งคักๆให้มันเพียงกัน ให้มันพอดีกันพู้นล่ะว่ามันแจบคักพู้นล่ะ จั่งเอามัน ลูบคลำๆเบิ่ง แทกเบิ่งได้ที่ก็เอานะครับ ขั้นตอนต่อไป ลนนะครับ ต้องลนไฟ ให้ไม้มันสุก แล้วก็ดัดนำตัวใดมันโง่มันบ่ตรง ลนก็เอาขี้ฝอยมันนี่ละลน ควันแหน่ลุกแหน่นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือขาดบ่ได้นะครับต้องลนนะครับลนเทิงขาเทิงคัน ลนให้ทั่ว เพื่อกันมอดกันหยังนำนะครับ สำคัญเลยลนแล้วมันก็สิดัด ไม้ก็สิเบาเด้อบัดทีนี้ แต่ว่าสิแข็งนะคันบ่ลนนี่ก็บ่แข็ง ลนนี่ แห้งมาก็สิแข็งดีไม้ ก็สิควนแหน่จักหน่อยอดเอาเด้อผู้อยู่ใกล้ๆ ใจเย็นๆครับฟังเพลงไปนำ มาได้เวลามาประกอบแล้วครับพี่น้อง บ่าวกึม เอาเป็น5 ศอกเด้อตัวนี้ ที่แรกว่าสิเอาเก้ามันบ่ได้ใหญ่โพดยกบ่ขึ้นดอกเจ็บแอว เอา5 ศอก คันนี่ก็ต้อง ขา5 ศอกคันก็สิ6 ศอกจั่งซี้ประมาณนี้ให้มันยาวกว่าขาจักหน่อยนะครับ จักศอกหนึ่งแฮ่งดี ห้ามสั้นกว่าขาเวลาเรายกมันสิ ลำบากนะครับมันสิบ่หวิดกัน เจาะรูนะครับนี่แท็กซี่เจาะรู นี่ กากบาท เฮ็ดเครื่องหมายบวกบ่าวกึมใส่ท่อสลอนนะครับตัวน้อยนี่ น้ำหนักคือสิบ่หลายปานใด5 ศอกนี่ใส่ท่อสลอนแล้วเราก็เคี่ยนปลายมันเอากันมันแตกมันฉีกนะครับ เจาะรูคือกัน ด่างนี่5 ศอกนะครับ2 เส้นบ่าวกึมซื้อมา100 กว่าบาทนะครับ ลองเบิ่ง คันสานเองได้แฮ่งดีนะครับ มันสิตรงเลงดีมันสิเป็นตรงนะ แต่ของตลาดก็สิ ยืดแต่มันก็ตรงคือกันล่ะ เวลาถูกน้ำ แทกเบิ่งนี่ครับ เครื่องหนึ่งพับเครื่องมามันสิพอดีกันกับไม้เลยนี่ คือสิเท่ากันเป๊ะเลย เอามายืดออกบัดทีนี้ เดี๋ยวบ่าวคือมี7 ศอกนำอีก เดี๋ยวเบิ่ง5 ศอกก่อน ก็สิมี7 ศอก บ่าวกึมเฮ็ด2แบบนะครับ แบบ7 ศอกกับ5 ศอก ตัวนี้5 ศอก ขั้นตอนก็คือ สอดเข้ารูนะครับ รูคันมันนี่ที่เราเจาะไว้แล้วก็มัดเลยบัดขอดไว้บ่ให้มันหลุด ขอดไว้ นี่ เฮาก็หงายนะครับ หงายท้องขึ้นนะครับ เอาขามาสอดใส่สี่ด้าน นะ สำคัญอยู่ที่ความอ่อนนะครับ ความอ่อนของขามัน ให้มันอ่อนเสมอกัน มันสิงาม แล้วก็เวลาเราไปตั้งดินนี่ มันสิลงดินแจบ แล้วก็มันสิบ่มีช่องว่างนะครับ ถ้ามันบ่เพียงกัน มันก็สิเป็นงงแงงๆ ก็สิอายคนนำแหละ เขาสิถามหาช่างเด้ เฮาก็ผูกทีละขานะครับ วิธีผูกก็นี่แหละ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าขอดนะครับ ขอดสองอันแล้วก็พับ มันจั่งสิอยู่ดี มันบ่หลุด เพิ่นว่า ขอดใส่นะครับ ไปขาที่สอง ฝนสิตกบ่ ลมเย็นสวยๆ อากาศเย็นดีนะครับ พี่น้อง เฮากลับมาลองเฮ็ดใช้เบิ่งนะครับ ง่ายๆ นะครับ ไม้ไผ่สังไพรบ้านเฮาหลายอยู่แล้ว ยามน้ำขึ้นกับน้ำลงนะครับ น้ำปากท่อปากฝายน้ำล้นนี่ โอ้ ปลามันสิซ้อนะครับ สิมีขนาดก็มีหลายหลายขนาดเด้อครับ ตา ขนาดตาของสะดุ้งนี่ มีเบิด เซนกว่าก็มี ฮอด 7 เซน 8 เซน 9 เซน มีเบิด เลือกได้ตามชอบเลยนะครับ นี่ ครับ แต่ขามันก็สิโก่งออกมาพอดี มันสิงาม ระยะวัดขามันนี่สำคัญเลยล่ะ 5 ศอกก็คือ 5 ศอก 7 ศอกก็คือ 7 ศอกนำกัน สิงามนะครับ สะดุ้งเฮาใส่น้ำไหลเนาะ คันไปลงหนองสิ ลงหนองนำเขาเจ้านี่ก็ โอ้ สะดุ้งซี่ใหญ่เด้อ จั่งคันว่าท่านบ่สู้เขาเจ้า นี่เรียบร้อยครับ นี่รูปทรงก็สิออกมาแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ
ปลาเขาเลย
เป็นไงพี่น้อง งามอยู่ พอได้อยู่ดอกเนาะ ก็สิบ่ท่อกันปานใดดอก ฝีมือบ่ค่อยอันนั้นปานใดนะ นี่คือสะดุ้ง 5 ศอกนะครับ ยกก็สิง่าย นี่เบาเวิ้มแล้วแหละ เบิ่งขนาด 7 ศอกครับพี่น้อง นี่ ขายาว 7 ศอกนะครับ บ่าวกึมใส่ไอ้กากบาท ไอ้อันเก่าซะก่อน อันใหม่เดี๋ยวจั่งแก้ไข เพราะว่าเทื่อมันสิรับน้ำหนักนะครับ ต้องเอาไม้ไผ่แห้ง หรือว่าท่อแป๊บบางๆ ก็ได้ นี่ครับ ขนาด 2 เซนนะครับ ตามัน 7 ศอก ความยาว ก็สิยาวกว้างออกมาอีกจักหน่อย เวลายกก็สิหนักขึ้นกว่าเก่าอีกจักหน่อยนะครับ แต่ว่าเราอาศัยว่ามันสิไม่กว้าง มันก็สิกว้างได้พื้นที่หลาย แต่ว่าพื้นที่น้อยๆ เราก็ใส่ 5 ศอกนะครับ แล้วแต่ทำเล วิธีก็คือเก่าครับ แต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งความกว้างของมัน มันก็สิเว้าง่ายๆ ว่าก็สิไปยกก็ โอ้ พออุ่นใจกว่ากันเด้ มันกว้างเนาะ เป็นตาถืกหลายกว่ากันนะ สำคัญก็นี่แหละ ความหนา ความอ่อนของขามันนะครับ ถ้าเราได้ท่อกันเนี่ยมันสิ โอ้ย งามแบบ แนมเบิ่งก็เป็นตาหมานโลดนะ คันมันท่อกันแล้วมันเป็นสบายหูสบายตาแล้วมันก็เป็นคือทรงสิหมานอยู่เรื่อยโลด เบิ่งตัวนี้มันสิเพียงกันบ่ แต่ตัว 5 ศอกนั่นพอเบิ่งอยู่ นี่ครับ ขาที่สี่บาด โอ้ย ถืกละ ปลาตอง นะ สิกว้างขึ้นมาอีกนะครับ โอ้ย นี่ครับ กว้างดี น้ำหนักก็สิยกยากขึ้นมาหน่อยนึง นี่ ถือว่า ก็บ่ท่อกันปานใดครับ แต่ว่าเบิ่ง พี่น้องเบิ่งความใหญ่ความกว้างมัน เบิ่ง เอ้ย เข้าท่าอยู่ คันพื้นที่กว้างๆ ก็ต้องเอา 7 ศอกนี่แหล้วลงโลด วืดขึ้น นี่ สะดุ้งมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองเบิ่งข้างน้ำ ติดตามไปเด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปลงน้ำ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ หมานบ่หมานจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวกึมนี่นะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวกึมนะครับ ขอบคุณครับ